อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ให้คุณเป็นหัวหน้า ใบมีดลำแสงกระพริบไหวพรั่งพราวในแววตาของหลิวเป่ย หลิวเป่ยบิดกายเอี้ยวตัวหลบพลางยกอาวุธในมือถ่ายเทกำลังภายในลงไป ตูม บังเกิดเสียงสะท้านสะเทือนวินาที ต่อมาเป็นหลิวเป่ยที่พ่ายแพ้ลอยกลางอากาศในสภาพกลับหัวกลับหาง ช่วงเวลานี้สองมือของหลิวเป่ยดำเมี่ยมราวกับสีโคก ทั้งคนทั้งร่างอิดโรยไม่เหลือศักดิ์ศรีของผู้มากพรสวรรค์แห่งองค์กรมืดอีกต่อไป ฉินเฟิงไล่ตามติด หลิวเป่ยคำรามเกรี้ยวกราด ระเบิดศักยภาพเฮือกสุดท้ายออกมาหลบหลีกการโจมตีของฉินเฟิง รีบมาช่วยฉันเร็วเข้า หลิวเป่ยตะโกน เลยหญิงกับฮั่นเฉิงหมิงเห็นได้ชัดว่ากำลังตื่นตะลึง ช่วงแรกที่เสียงร้องเรียกเลยไม่ได้เคลื่อนไหว แต่กลับเป็นฉินเฟิงที่หยุดมือสองเท้าก้าวผ่อนคลายคล้ายกำลังเดินเล่นสบายอารมณ์ จงใจก้าวช้าๆกดดันหลิวเป่ยแทนที่จะสังหารในครั้งเดียว หลิวเป่ยเองก็ตระหนักได้ถึงสถานการณ์นี้ ฉินเฟิงแข็งแกร่งมากเกินไป อย่างน้อยมันก็ง่ายที่จะสังหารเขา อย่างไรก็ตามฉินเฟิงในตอนนี้กลับไม่ลงมือฆ่า ที่ทำมีเพียงเล่นสนุกกับเขา เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเล่นสนุกกับเฉิงต้าเฉิง สถานการณ์พลิกพลันเร็วเกินไปหลิวเป่ยมิอาจรับได้ในทันที พวกแกทำไมยังมัวนิ่งอยู่สมองตายไปแล้วหรือไงหลิวเป่ยตะโกนด้วยความโกรธ ฮั่นเฉิงหมิงได้สติต้องการจะเคลื่อนไหวแต่ถูกฉินเฟิงเอ่ยดักคอเสียก่อน เหตอนนี้รู้จักกันแล้วงั้นสิไหนตอนแรกบอกไม่ได้ร่วมมือกันไง เลยหญิงตอบสนองอย่างรวดเร็ว ปากอาดวาดลั่น ฉินเฟิงตอนนี้แกคืออาชญากรประกาศจับ แต่กลับกล้าหยิ่งผยองรังแกผู้คน พวกเราสัญญาว่าจะไม่ไล่ตามจับแก แต่แกช่วยปล่อยพวกเราไปได้ไหม แม้ปากจะเอ่ยอย่างนั้น แต่เท้าของอีกสองคนกลับเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มขบคิดกลยุทธ์ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงรวดเร็วยิ่งกว่า มังกรตะปบ ฝ่ามือที่อัดแน่นไปด้วยกำลังภายในของผู้ใช้ วรยุทธ์ระดับเลเวล บี ถูกฟาดออกตีเข้าใส่หลิวเป่ย พรวดหลิวเป่ยกระอัก เลือดคำโตความเย่อหยิ่งในอดีตและความภาคภูมิใจในอัจฉริยภาพของตนมาลายหายไปสิ้น ท่าทีกลับกลายเป็นหน้าสังเวชอย่างหาที่เปรียบมิได้ ประธานเฉิงรับนะ ฉินเฟิงอ้าปากง้างเท้าหวดส่งร่างของหลิวเป่ยราวกับลูกหนัง เตะไปทางเฉิงต้าเฉิงทันที เฉิงต้าเฉิงกำลังตื่นตกใจกับการปรากฏตัวของฉินเฟิง แต่เมื่อไร้การควบคุมจากแรงกดดันของคนอื่นๆ ในเวลานี้เมื่อฉินเฟิงเตะหลิวเป่ยออกไปก็เหมือนกับส่งศัตรูมาเคาะถึงหน้าประตู เฉิงต้าเฉิงสมองกลายเป็นว่างเปล่า ไม่ทันคิดถึงเรื่องนี้ยกหอกยาวในมือยื่นออกไปโดยไม่รู้ตัว ปูเพียงครั้งเดียวเจาะเข้าอกหลิวเป่ยทะลุหัวใจทันที อัจฉริยะแห่งพันธมิตรองค์กรมืดผู้แสนทรนงกลับตกตายอย่างไม่มีใครคาดคิด ชั่วเวลานี้เหลยหญิงกับฮั่นเฉิงหมิงยังไม่ทันได้ลงมือ หลิวเป่ยก็ตายไปซะแล้ว สถานการณ์กลายเป็นน่าอึดอัดขึ้นทันตา ปัจจุบันอยู่ในสภาวะสองต่อสอง แม้หนึ่งในนี้จะเป็นเลเวลดี แต่ชัยชนะกลับดูเหมือนจะเทไปทางอีกฝ่าย เพราะเลเวลดีในที่นี้มันตัวประหลาด กระทั่งเลเวลซีก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาสถานการณ์พลิกผันกลับกลาย ฉินเฟิงหัวเราะร่าและกล่าว ประธานเฉิงถ้าผมส่งให้อีกสักคนหนึ่งคุณจะเลือกใคร รังสีสังหารในแววตาของเฉิงต้าเฉิงทะยานขึ้นทันใด แน่นอนต้องเป็นไอ้สุนัขเหลยหญิง จัดให้ ร่างของฉินเฟิงหายวับผลบอมาอีกทีโจมตีเหลยหญิง ปัง หนึ่งหมัดซัดลงบนแก้มของเหลยหญิงอย่างกระทันหัน หากมองอย่างเชื่องช้าจะพบว่ากำปั้นบิดเป็นเกลียว ฉะนั้นยามกระเด็นออกส่งศัตรูลอย หมุนคว้านฟันหลายซี่ถูกล้อออกมา ปังปังปัง ฉินเฟิงซัดเข้าใส่อีกสามหมัด การต่อสู้ในครั้งนี้เหลยหญิงไร้กำลังที่จะต่อกรอย่างสิ้นเชิง ในหัวใจของเหลยหญิงฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้ว่าตนไม่มีทางต่อต้านฉินเฟิงได้ แต่ในขณะนั้นเองฮั่นเฉิงหมิงที่เห็นสถานการณ์ไม่เข้าท่าพลันตัดสินใจวิ่งหลบหนีทันที อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่มีความรู้สึกเกลียดชังอย่างลึกล้ำกับฮั่นเฉิงหมิง ดังนั้นครานจะไล่ตามปล่อยให้อีกฝ่ายหนีไปโดยไม่คิดขัดขวางใดๆ แต่เลยหญิงไม่ได้โชคดีแบบนั้น ในเวลาไม่กี่อึดใจฉินเฟิงได้สัญญกรรมใบหน้าของเหลยหญิง ชนิดหากพ่อแม่ของเขามาเห็นก็ยังจดจำไม่ได้ ฉินเฟิงแสยะยิ้มหยัน ประธานเล่หนอประธานเล่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ในเวลานั้นตั้งแต่ภายในโลกแห่งจิตสำนึกของพันธมิตรมนุษยชาติ เคยคิดบ้างไหมว่าจะมีวันนี้ ในแววตาของเหลยหญิงฟุ้งไปด้วยความสับสนและตื่นตระหนก อันที่จริงไม่ต้องกล่าวถึงวันนี้ หลังจากออกจากโลกแห่งจิตสำนึก เขาไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าฉินเฟิงจะรอดชีวิต สลัดหลุดกระทั่งการไล่ล่าของกวงเว่ย ตั้งแต่นั้นมาตราบใดที่ฉินเฟิงยังไม่ตาย เลยหญิงไม่เคยรู้สึกโล่งใจเลยสักวันเดียว แน่นอนเขาไม่กล้าเข้าฮุบสี่เมืองทะเลเหนือ เพราะเหลยหญิงเกิดความรู้สึกว่าหากเขารับตำแหน่งผู้การรัฐของสี่เมืองทะเลเหนือเมื่อไหร่ฉินเฟิงจะต้องมาสังหารตนอย่างแน่นอน ประธานเฉิงเตรียมรับ ฉินเฟิงเอื้อมไปคว้าตัวเหลยหญิง แต่ในตอนนั้นเองพื้นดินพลันเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แผ่นดินไหวดันเกิดขึ้นเวลานี้พอดิบพอดี ระหว่างฉินเฟิงกับเหลยหญิงบังเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ตัดผ่านผืนโลกแยกทั้งสองออกจากกัน และฉากเบื้องล่างมันทำให้ดวงตาของผู้คนต้องเปล่งประกายสดใส เพราะกลับกลายเป็นผลึกชีพจรธรณีอย่างกระทันหัน เหลยหญิงเพียงกวาดตามองวูบเดียว เสี้ยววินาทีต่อมา ทั้งคนทั้งร่างของเขาพลันถูกปกคลุมด้วยสายฟ้า เนื่องจากก่อนหน้านี้ฉินเฟิงว่องไวเกินไป แต่ละหมัดระดมเข้ามาจนเหลยหญิงไม่อาจควบคุมพลังสมาธิเร่งเร้ารูนได้ ดังนั้นเฝ้าทานรับการโจมตีอย่างอดทน หากเหลยหญิงมิได้กินสมบัติฟ้าดินมามากมาย เขาคงตกตายภายใต้กำปั้นของฉินเฟิงไปแล้ว เมื่อพบจังหวะหลบหนีเหลยหญิงมีหรือจะกล้าอยู่ต่อ เก้าอัศนี ในพริบตาร่างของเหลยหญิงถูกเติมเต็ม ปกคลุมไปด้วยรังสีแสงสีม่วง ก่อร่างเป็นทรงซิกแซกรูปสายฟ้า ทะยานออกไปไกลกว่า หนึ่งร้อย เมตร และไม่กล้ารั้งรอเมื่อปรากฏกายอีกที รังสีแสงสีเงินก็หุ้มทั้งตัวเขา หลบหนีด้วยรูนมิติในฉับพลัน เมื่อวิสัยทัศน์กลับคืนมาอีกครั้ง เหลยหญิงก็ถอนหายใจโล่งอก ฉันหนีมาได้โชคดีจริงๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉินเฟิงรอก่อนเถอะนี่แค้นในครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยเอาไว้แน่ แต่ว่าก็ว่าเถอะในรอยแยกเมื่อกี้นี้ เหมือนจะมีผลึกชีพจรธรณีอยู่ด้วยหรือเปล่า แถมเหมือนจะเยอะมากซะด้วย ความข้างแค้นและริษยาปะทุขึ้นในอกของเหลยหญิง หากไม่ใช่เพราะฉินเฟิงปรากฏตัวขึ้น ผลึกธรณีเมื่อครู่จะต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอน อันที่จริงสิ่งที่เหลยหญิงคิดนับว่าถูกต้อง เพราะในชีวิตก่อนของฉินเฟิง เหลยหญิงอาศัยโอกาสนี้สร้างความมั่งคั่งและแข็งแกร่งขึ้นได้เป็นอย่างมาก ไม่เว้นกระทั่งพวกหลิวเป่ยหวังเจี้ยนเล่ายี่และฮั่นเฉิงหมิง แต่น่าเสียดายที่การปรากฏตัวของฉินเฟิง ได้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคนเหล่านั้นไป หวังเจี้ยนตายเล่ายี่เลิกเป็นพรรคพวกกับเหลยหญิง ฮั่นเฉิงหมิงหลบหนี หลิวเป่ยเสียชีวิตภายใต้เงื้อมมือของเฉิงต้าเฉิง คนเหล่านี้ทั้งหมดล้วนถูกพรากโอกาสไปโดยฉินเฟิง ย้อนกลับมาทางฉินเฟิงเขาก็มองลงไปยังผลึกชีพจรธรณีที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน มันสว่างไสวสะท้อนกับแววตาของเขา เฉิงต้าเฉิงก็เห็นเหมือนกัน เฮน้องชายฉินช่วยฉันด้วย เฉิงต้าเฉิงตะโกน แม้เขาสามารถสังหารหลิวเป่ยได้โดยไม่ตั้งใจ แต่ราชันหอยทากเกราะเหล็กยังอยู่ที่นี่ ทว่าฉินเฟิงราวกับคนหูหนวกเขาไม่สนใจอีกฝ่ายกระโดดทิ้งตัวลงไปในรอยแยกโดยตรง มีดกษัตริย์ครามปักลงไปในใต้ดิน เริ่มเลาะรอบๆผลึกธรณี ฉินเฟิงดำเนินการอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาก็สามารถขุดขอบของมันขึ้นมา อย่างไรก็ตามแม้ความเร็วของเขาจะมากแล้ว แต่การตอบสนองของเผ่าแมลงกลับมากยิ่งกว่า พวกมันอ่อนไหวต่อแหล่งกำเนิดผลึกชีพจรธรณีมาก สามารถรับรู้และตอบสนองมุ่งหน้ามาเองโดยอัตโนมัติ ไม่นานฝูงแมลงก็เข้ามารุมเร้าที่นี่ รอยแยกมิได้ใหญ่อะไรมากมายนักกว้างแค่ราวๆสองเมตร แต่ยาวมากถึงสามสิบเมตร เมื่อฝูงแมลงบุกเข้ามารอยแยกกลับถูกเติมเต็มจนไม่มีที่ให้หายใจ ไสหัวไปให้พ้น พลังสมาธิของฉินเฟิงลุกฮือ พรหมโลกัน ปกคลุมรอยแยกทั้งหมดเอาไว้ทันที เผ่าแมลงสัตว์ร้ายมากมายตกตายลง ฉินเฟิงเร่งเร้ากำลังภายในอัดฉีดลงบนฝ่ามือ มังกรตะปบ กรงเล็บมังกรสีทองกระ ทันรอยปริร้าวบนใต้ผืนดินอย่างเมามัน จนผลึกธรณีที่อยู่ข้างใต้เผยโฉมออกมา ฉินเฟิงพุ่งเข้าหามันอย่างดุเดือด ขณะเดียวกัน ท่ามกลางรอยแยกปรากฏ ability น้ำซัดสาดดับเพลิงโลกันโดยตรง ฉินเฟิงมุดเข้าไปซ่อนตัวในหลุมขนาดใหญ่ที่เปิดออกด้วยมังกรตะปบทันที ปราณกำลังถูกรีดเร้นออกมาถึงขีดสุด ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบหก เปิดเผย พลังสมาธิของฉินเฟิงสัมผัสถึงสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าเป็นเฉิงต้าเฉิงที่หลบหนีราชันหอยทากเกราะเหล็กไป ทว่าหอยทากไม่ได้ไล่ตามแต่ตรงมายังรอยแยกแทน คลื่นน้ำที่ผสานไปด้วยสารพิษโถมลงมาถมรอยแยกทันที ปราณกำลังภายในของฉินเฟิงถูกรีดออกไปใช้เป็นโล่ป้องกันอย่างรวดเร็ว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปฉินเฟิงคงถูกราชันหอยทากปิดเส้นทางหลบหนีจนตาย ฉินเฟิงเร่งคว้านมีดกษัตริย์ คราม ขุดดินโคลนอย่างบ้าคลั่ง ดินถูกขุดโดยกำลังภายในของฉินเฟิงกลายเป็นโพรงแยกไปอีกทาง เปิดช่องว่างให้ฉินเฟิงออกจากใต้ดินไปโผล่เบื้องหลังศัตรู ราชันหอยทากยังคงอยู่หน้ารอยแยก ปลดปล่อย ability น้ำอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเมื่อฉินเฟิงโผล่ขึ้นมา มันก็ตระหนักถึงการปรากฏตัวของเขาทันที ร่างใหญ่โตบิดกลับหลังระดมรูนน้ำและ เปรี้ยง กระแสน้ำซัดสาดออกไป เก้าอัคคี ฉินเฟิงดีดผึ่งไปปรากฏกายขึ้นในอีกทิศทางหนึ่ง หลบเลี่ยงคลื่นน้ำ พลังสมาธิถูกเร่งเร้ารูนไฟพรั่งพรูหนึ่งมือยกขึ้นชี้นิ้วออกไป เสาแมกมา ตูม เสาแมกมาขนาดใหญ่ ระเบิดขึ้นทันใดจากใต้ดินที่หอยทากยืนอยู่ ยกราชันหอยทากขึ้นทันใด เปลือกของหอยทากเกราะเหล็กหนาแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ยามเมื่อมันต้องการเคลื่อนที่ สุดท้ายก็ต้องยื่นหัวและเนื้ออ่อนนุ่มออกมาเพื่อคลานไปข้างหน้า แม้มันจะเป็นระดับราชัน แต่พลังป้องกันย่อมลดทอนลงเป็นอย่างมาก และในด้านความแข็งแกร่งมันไม่สามารถเทียบกับฉินเฟิงได้ การโจมตีในครั้งนี้ทำร้ายหอยทากเกราะเหล็กจนได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง และเนื่องจากเปลือกหอยที่หนักทำให้ไม่สามารถเคลื่อนตัวหลบเสาลาวาไปได้ แต่ระดับราชันย่อมมีสติปัญญา มันระเบิด ability น้ำทันที ใช้แรงดันดับไฟและเบี่ยงไปอีกทาง แต่ฉินเฟิงไหนเลยจะยินยอมให้อีกฝ่ายบรรลุความปรารถนา อัดฉีดกำลังภายในอันน่าสะพรึงลงบนมีดกษัตริย์คราม มีดเปลวเพลิง รังสีสาดสวายใบมีดถูกปกคลุมเคลือบไปด้วยสสารที่สะท้อนแสง แผ่ไอร้อนราวกับแมกมาโบกสะบัดออกไป ต่อให้อีกฝ่ายเป็นราชันสัตว์ร้ายเลเวลซีเวลานี้ก็มิอาจทานทน ลำตัวถูกสะบั้นขาดครึ่งในพริบตา ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าราชันเลเวลซีได้รับบาดเจ็บจากการปิดล้อมของเฉิงต้าเฉิงและคนอื่นๆอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นมันไม่สามารถระเบิดพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของตนออกมาได้ ไม่ถึง ยี่สิบ กระบวนท่า ฉินเฟิงก็สามารถสังหารราชันหอยทากเกราะเหล็กลงโดยสิ้นเชิง เพลิงโลกัน เปลวไฟลุกไหม้เผาทำลายร่างของราชันหอยทาก ทันใดนั้นปรากฏก้อนกลมๆสองลูกร่วงตกลงมา หนึ่งคือแก่น Ability น้ำเลเวล ซี อีกหนึ่งคือผลึกชีพจรธรณีขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล เกรงว่าราชันหอยทากคงกินมันมานานกว่าสามวันแล้ว หากให้เวลามันอีกสักหน่อย น่ากลัวว่าการวิวัฒนาการเป็นจักรพรรดิสัตว์ร้ายคงไม่ใช่ปัญหา หรืออาจกล่าวได้อีกกรณีหนึ่งนั่นคือถ้าเราไม่รีบเก็บกู้ผลึกชีพจรธรณี หรือสังหารแมลงสัตว์ร้ายเหล่านี้โดยเร็วที่สุด พื้นที่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ และในช่วงเวลาต่อมามันคงกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม มีเวลาแค่เฉพาะเดือนแรกเท่านั้นที่มีโอกาสเก็บกู้ผลึกชีพจรธรณี หลังจากนั้นไปหากต้องการได้มัน เกรงว่าไม่โชคดีมากๆก็คงต้องสู้เสี่ยงชีวิตแย่งชิงจากสัตว์ร้าย ฉินเฟิงยัดสมบัติที่ได้มาใส่ลงในอุปกรณ์รูนมิติอย่างลวกๆ กระโจนลงไปในรอยแยกอีกครั้ง เวลานี้ราชันหอยทากตายแล้ว ดังนั้นน้ำพิษที่เจิ่งนองอยู่ในรอยแยกย่อมหายไปเป็นธรรมดา ฉินเฟิงเริ่มขุดอีกครั้ง ยังไม่พอกลิ่นอายแห่งความตายของราชันหอยทากยังช่วยให้แมลงตัวอื่นๆไม่กล้าเข้ามาใกล้ เรื่องนี้อำนวยความสะดวกให้ฉินเฟิงเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามแม้แมลงไม่กล้าแต่มนุษย์กล้า อีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในรอยแยกเป็นประธานกลุ่มต้าเฉิง เฉิงต้าเฉิงได้วกกลับมา มิสเตอร์ฉินต้องขอบคุณจริงๆ เฉิงต้าเฉิงกล่าวกับฉินเฟิงอย่างสุภาพ เพราะศัตรูของศัตรูคือมิตร ในครั้งนี้โชคดีที่มีฉินเฟิงมิ ฉะนั้นเฉิงต้าเฉิงอย่างไรย่อมมิอาจหลบหนี ฉินเฟิงหยุดมือหลังจากเห็นเฉิงต้าเฉิง เขาก็ชี้คมมีดไปทางอีกฝ่าย คำขอบคุณของประธานเฉิงผมคงไม่กล้ารับไว้ เพราะหากรับไว้บางทีอาจถูกโยนภาระ ชักนำสัตว์ร้ายระดับราชันมาอีกก็ได้ ฉินเฟิงกล่าวประชดประชัน หากเหตุการณ์เมื่อครู่จะบอกว่าเฉิงต้าเฉิงมิได้ตั้งใจ คงเป็นเรื่องโกหกทั้งเพหลอกผีเถอะ อย่างไรก็ตามนี่ใช่ว่าจะเกินความคาดหมายของฉินเฟิง เพราะผู้ใช้พลังเลเวล ซี มีคนไหนบ้างที่ไม่เจ้าเล่ห์แกมโกง ฮ่าฮ่ามิสเตอร์ชินพูดเรื่องอะไรกัน ฉันถูกกดดันจนทำอะไรไม่ได้ต่างหาก เป็นราชันหอยทากเองที่เลือกตรงไปหาคุณ ฉินเฟิงส่ายมีดกษัตริย์ครามในมือ คำพวกนี้เอาไว้พูดให้คนอื่นๆฟังเถอะ บางทีพวกเขาอาจจะเชื่อ แต่ถ้าพูดกับผม มันคงเป็นแค่เรื่องตลกไร้สาระ มิสเตอร์ฉินหมายความว่ายังไง เฉิงต้าเฉิงเริ่มคิดในใจว่าฉินเฟิงไม่ใช่คนที่ง่ายจะรับมือ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้พวกเราร่วมมือกันเป็นอย่างดีหรอกหรือ ฉินเฟิงยังมอบชีวิตของหลิวเป่ยให้เขาอยู่เลย ต้องไม่ลืมนะว่าค่าหัวของหลิวเป่ยสูงมากในเครือข่ายนักล่าเงินรางวัล ไม่ได้หมายความว่าอะไรทั้งนั้น มันก็แค่ผมกับประธานเฉิงไม่รู้จักกัน และผมโดนออกหมายจับโดยพันธมิตรมนุษย์ ดังนั้นตอนนี้ไม่ชอบให้มีใครมาวุ่นวายข้างๆ ขอประธานเฉิงออกไปเถอะ ใบหน้าของเฉิงต้าเฉิงกลายเป็นดำคล้ำ มิสเตอร์ฉินเมื่อครู่พวกเรายังร่วมมือกันอยู่เลย แต่ตอนนี้ดันมาบอกว่าพวกเราไม่รู้จักกัน และฉันเกรงว่านั่นอาจไม่ใช่คำพูดจากความปรารถนาดีของคุณ แต่เป็นเพราะคุณต้องการฮุบสมบัติในที่นี้เอาไว้คนเดียวต่างหาก เฉิงต้าเฉิงรู้สึกเสียใจมาก ฉินเฟิงเลิกคิ้ว ร่วมมือกันงั้น หรือประธานเฉิงเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นอยู่ชัดชัดว่าผมช่วยชีวิตคุณเอาไว้ และผมไม่ขอรางวัลตอบแทนด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้คุณกลับบอกว่าผมต้องการฮุบสมบัติไว้คนเดียว นี่คือสิ่งที่ผมควรได้รับอยู่แล้วหรือเปล่า ตรงกันข้ามเป็นประธานเฉิงคุณต่างหากที่กำลังละโมบและต้องการส่วนแบ่งผลึกธรณีกับผม ช่างหน้าด้านหน้าทนยิ่งกว่ากำแพงเมือง ใบหน้าของเฉิงต้าเฉิงยิ่งฟังยิ่งร้อนเผาหากเป็นคนไม่รู้จักกันมาได้ยินเรื่องนี้เข้า เกรงว่าพวกเขาคงมองเฉิงต้าเฉิงเป็นคนไร้ยางอาย แต่ก็นะผลึกชีพจรธรณีใครบ้างเล่าจะไม่ต้องการเฉิงต้าเฉิงเกิดความลังเลอย่างเห็นได้ชัด ขณะนั้นเองทั้งร่างของฉินเฟิงปะทะรังสีสังหารขึ้นทันใด ประธานเฉิงในเมื่อผมพูดดีๆด้วยแล้วแต่คุณก็ยังไม่ฟัง หมายความว่าคุณต้องการบังคับให้ผมใช้กำลังใช่ไหม อย่าลืมสิว่าผมถูกบังคับให้เข้าร่วมกับองค์กรมืดแล้ว ต่อให้ฆ่าคุณมันก็ไม่เป็นการสร้างปัญหาแก่ผมไปมากกว่านี้อยู่ดีเฉิงต้าเฉิงสะดุ้งตกใจทันทีชักฝีเท้าถอยไปสองสามก้าว ฉินเฟิงเพียงยกมือหลิวเป่ยก็มิอาจเป็นคู่ต่อกรไร้หนทางตอบโต้ ฉะนั้นเฉิงต้าเฉิงในสภาพนี้จะสู้ได้หรือ คนเบื้องหน้าเขามันสัตว์ประหลาดชัดๆ เจ้าเด็กนี่มันมีพื้นเพมาจากที่ไหนกัน กลับไปคงต้องรีบตรวจสอบ เนื่องจากภัยคุกคามจากกวงเว่ยบันทึกการต่อสู้อันทรงพลังของฉินเฟิงจึงยังไม่เผยแพร่ออกไป วีรกรรมดั่งวีรบุรุษของเขากลับกลายเป็นถูกต้อนรับด้วยความเย็นชา ดังนั้นเฉิงต้าเฉิงจึงไม่รู้ประวัติของฉินเฟิง ก็ได้ ตกลงฉันจะไป เฉิงต้าเฉิงเร่งกล่าว ฉินเฟิงพยักหน้าพอใจเอ่ยเสียงเรียบ แน่นอนหากหลังจากนี้ประธานเฉิงไม่สามารถหาผลึกธรณีได้ ก็สามารถมาขอซื้อจากผม ผมจะให้สิทธิพิเศษแก่คุณสักครั้ง ฮีฮีขอบคุณสำหรับน้ำใจของมิสเตอร์ฉิน หากอีกฝ่ายเป็นพันธมิตรมนุษย์ด้วยอาการบาดเจ็บของเฉิงต้าเฉิง เจ้าตัวอาจยังพอทำหน้าด้านดึงด้านจะอยู่เพื่อขอส่วนแบ่งได้ แต่ช่างน่าเสียดายที่อีกฝ่ายดันเป็นคนขององค์กรมืดอย่างกระทันหัน แต่ที่เขาพูดเมื่อกี้มันอะไรกัน เหมือนจะบอกว่าถูกบังคับให้เป็นคนขององค์กรมืดใช่ไหม สิ่งนี้ทำให้ในหัวใจของเฉิงต้าเฉิงเกิดข้อสงสัย อย่าให้บิดารู้เชียวนะว่าใครมันทำเรื่องเลวทรามแบบนี้ ดันทำลายเส้นทางความมั่งคั่งและโอกาสรอดชีวิตของฉัน รอให้หายดีก่อนเถอะ ฉันจะไปฆ่ามัน เฉิงต้าเฉิงสบถให้กับความโชคร้าย สระเอ ขาไม่กล้าเกลียดฉินเฟิง ดังนั้นคิดระบายอารมณ์ขุ่นมัวทั้งหมดไปยังคนที่ขับไล่ฉินเฟิงแทน ขณะเดียวกันฉินเฟิงมองเฉิงต้าเฉิงเดินจากไปก็เริ่มหันกลับมาเก็บกู้ผลึกธรณีต่อ ช่วยชีวิตเฉิงต้าเฉิงสังหารหลิวเป่ยอย่างง่ายดาย กดดันเลยหญิงราวกับเด็กน้อย ฉินเฟิงแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ยังคิดจะมาแย่งส่วนแบ่งไปจากเขา ฝันไปเถอะ